ที่นายบุญทิ้ง
เพราะว่า อ่ะอ๋อ อ่ะเดี๋ยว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  กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผมชีวัตและก็สยองขวัญวันศุกร์นะครับ วันนี้เราก็อยู่กับ channel กรุผี ทรี ดี นะครับ ซึ่งทาง channel ติดต่อมาเองเลยนะครับ บอกว่าพี่สนใจไหม มันหักมุมมาก แฮ่จะขนาดไหนกันเชียว กับเรื่องเล่าเรื่องผี ผีเปรตสองผัวเมียอ่าผ้าป่าผีสยอง หักมุมหลอน โอเคจะเป็นไงไป
เปรตสองผัวเมีย
โอเค เสียงดังชัดฟังชัด
บุญทิ้ง หนุ่มวัยกลางคน ได้มาทอดผ้าป่ากับเพื่อนฝูง
อือหือ
โดยที่ตัวเขาเองเป็นตัวตั้งตัวตีเพื่อจะจัดกองผ้าป่าในครั้งนี้ นำเงินมาสร้างศาลาวัดหลังใหม่ ในวันนี้ค่อนข้างสนุกสนานมาก
โอเค
เพราะทุกคนอิ่มบุญกันทั่วหน้า ต่างก็แห่ต้นผ้าป่ารอบๆวัด
โอเค การเดิน smooth มากนะครับ อืม ผมจำไม่ได้channel นี้หรือเปล่า แต่ก่อนแบบ เดินขาเดียวกันเลยอะอันนี้การเดิน smooth มาก
แต่ระหว่างนั้นก็เกิดเหตุไม่คาดคิด
อือหือ
เมื่ออยู่ๆท้องฟ้าก็เกิดขมุกขมัวราวกับเวลากลางคืน นกแสกส่งเสียงร้องดัง
โอเค
บางส่วนก็บินวนรอบๆวัดกับส่งสัญญาณว่าจะมีพูดผีปีศาจปรากฏตัว
อือหือกลางวันแสกๆเลยนะ
ให้คณะผ้าป่าต้องหยุดแห่รอบวัด และหลวงพี่ดำซึ่งเป็นพระลูกวัดต้องออกมาดูด้วยความแปลกใจ
เดี๋ยว
ตะกี้ท้องฟ้ายังสดใสอยู่เลยนี่มันเกิดอะไรขึ้นครับหลวงพี่
ผมกำลังจะแซวอ่าอ่า อืม
อาตมาก็ไม่รู้เหมือนกัน
อาตมาไม่ใช่พยากรณ์อากาศ
แต่เหตุการณ์เช่นนี้เคยเกิดขึ้นตอนที่อาตมายังเป็นสามเณรครั้งนั้น
อืม
ก็มีคณะผ้าป่ามาถวายผ้าป่าเหมือนกัน
อ่าโอเค
แล้วเปรตสองผัวเมียก็ปรากฏตัว
อืม ครั้งนี้ก็เช่นกัน
เปรตงั้นเหรอครับ อาตมาก็ไม่เคยคิดว่าจะเจอเปรตจริงๆแต่แล้วพวกเขาก็ปรากฏให้เห็นจนได้
อือหือตั้งแต่เป็นเณรนะนะ
หลวงพี่ดำพูดไม่ทันขาดคำ
ก็มาเลย
อยู่ๆ ท้องฟ้าก็ดำสนิททุกอย่างเงียบสงบ
อือหือ
เสียงหวีดร้องของเปรตดังขึ้น ทำเอาคณะผ้าป่าหวาดกลัวกันอย่างมาก
เดี๋ยวนี้เปรตมี อภินิหารที่สามารถ บันดาลสภาพอากาศได้แล้วเหรอ
เพราะสิ่งที่ไม่คาดคิด
เปรตขั้น advance
ได้ปรากฏตรงหน้าแล้ว
โอเค
นั่นคือ เปรตสองผัวเมีย
อืม อือหือ
มายืนขวางทางคณะผ้าป่าไว้ ไม่ให้แห่รอบวัดจนครบ
ทำไมก่อน
ผู้คนเห็นดังนั้นก็แตกตื่นวิ่งหนีกันจ้าละวัน เหลือเพียงบุญทิ้งกับหลวงพี่ดำ
ไม่วิ่ง ไม่วิ่งก็แย่ละ
ที่ยืนดูอยู่ โดยเฉพาะนายบุญทิ้งที่อุ้มต้นผ้าป่าไว้แน่น จนแขนขาชาไปหมด
อืม
เพราะด้วยความกลัวผีเปรตจนตัวสั่น
เออ โอเค
จะหนีไปทางไหนก็ไม่กล้าก้าวขาออกไป อย่ามารบกวนคนอื่นเลยโยม
อืม
พวกออกไป
โมเดลเปรตผมว่าโอเคนะ อืม ตาแดงปากจู หรือเปล่า
อย่ามารบกวนคนอื่นเลยโยม พวกเขากำลังทำบุญกัน หากโยมไม่หยุดสร้างบาป
อืม
ก็จะไม่พ้นจากทุกข์ ไม่พ้นจากความเป็นเปรตสักที ผีเปรตได้ยินดังนั้นแต่ก็ไม่ถอย แม้หลวงพี่ดำจะเอ่ยปากว่าหลังจากนี้จะอุทิศบุญไปให้ก็ตาม
อืม
เพราะสิ่งที่พวกมันต้องการไม่ใช่บุญกุศล แต่เป็นเงินจำนวนมากที่
อย่าบอกว่าอ้าว ผีเปรตมันเอาเงินไปทำไมก่อน โอเค เขาจะเฉลยละ ไม่มีแก๊ปให้ผม react เลยนะ ผมต้องกด pause เอาแบบเนี้ย
ปักบนต้นผ้าป่า เนื่องจากสมัยก่อนที่พวกเขายังมีชีวิตอยู่
อืม
ก็ทำผิดบาปโดยการยักยอกเงินผ้าป่าเป็นจำนวนมาก
ก็เลยเป็นเปรตเหรอ
และทำหลายครั้งติดต่อกันจนเป็นนิสัย เมื่อตายไปแล้ว จึงเกิดมาเป็นเปรตสองผัวเมีย
อืม
ที่วนเวียนอยู่ในวัดมานานหลายสิบปี
โอเค ไม่ใช่แค่ตีพ่อตีแม่แล้วนะครับ ยักยอกเงินวัดก็เป็นเปรตนะ แต่ผมว่าทำบาปหลายประเภทก็เป็นเปรตอยู่นะ
หากปีไหนมีการทอดผ้าป่า พวกเขาจะออกมาทุกครั้ง ทำให้ผู้คนหวาดกลัว ไม่มีใครมาทำบุญทอดผ้าป่าที่วัดแห่งนี้อีกเลย
อ้าว อย่างนี้เองก็บาปไปเรื่อยๆสิ เมื่อไหร่จะได้บุญล่ะ อืม แปลก
วัดแห่งนี้จึงว่างเว้นจากบุญทอดผ้าป่ามานานหลายสิบปี
อืม
จวบจนถึงครั้งนี้ที่นายบุญทิ้งนำคณะผ้าป่ามา
โอเคผมอยากรู้แล้วมันจะหักมุมแบบไหน
เปรตสองผัวเมียที่ร่ำลือกันว่าเฮี้ยนก็ปรากฏตัวอีกครั้ง
อืม
หลวงพี่ดำเห็นท่าทีของเปรตสองผัวเมียที่ไม่ยอมถอย ท่านจึงต้องรีบแผ่เมตตาให้ แต่เปรตทั้งสองตนก็ไม่ได้หายตัวไปไหนเลย
อืม
เพราะไม่ได้ชื่นชอบในบทแผ่เมตตา
เออ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ การแผ่เมตตาให้เปรตนะ ต้องเป็นคนในครอบครัวเท่านั้น ถ้าผมจำไม่ผิดนะ หรือเปล่าวะ เขาถึงจะได้รับนะครับ ส่วนที่ไม่ใช่นี่ก็จะได้แหละ แต่ได้ได้น้อยนะครับ
แต่พวกเขากลับชื่นชอบต้นผ้าป่าที่ประดับประดาด้วยเงินต่างหาก
อืม ก็ชอบตั้งแต่สมัยเป็นมนุษย์
ทำยังไงดีครับหลวงพี่ เหมือนเปรตมันจะเอาต้นผ้าป่าอย่างเดียว ก็พวกเขาจะชอบเวลามีคนมาทอดผ้าป่าไงล่ะ
อืม
เพราะพวกเขาเนี่ยเคยยักยอกเงินผ้าป่าจนจำฝังจิตฝังใจ แม้ตายไปแล้วก็ยังเกิดความชื่นชอบในการทำชั่วอยู่
โอ
แล้วพวกเขาไม่ได้ไปเกิดสักทีเหรอครับมันก็หลายสิบปีมาแล้วนะ
้ ก็ก็ ก็เพราะทำชั่วอยู่แบบนี้ไง มันก็เลยไม่ได้ไปเกิด ยิ่งทำชั่วมันยิ่งบาปนะครับ
หลายสิบปีเนี่ยเล็กน้อยโยม
อ่าฮะ
เปรตบางตนใช้กรรมเป็นร้อยเป็นพันปีก็มี
โอ้โห
กว่าจะหมดกรรมพวกเราก็เกิดไปแล้วหลายชาติแต่พวกเขาเนี่ยก็ยังวนเวียนเป็นเปรตเหมือนเดิมก็เพราะยักยอกของวัดโดยเฉพาะของที่ได้จากศรัทธาของผู้คน
อืม เปรตมันไม่เฟ้อเหรอ
หวังที่จะนำมาสร้างประโยชน์แต่กลับถูกนำไปใช้ส่วนตัว แบบนี้ไงล่ะที่ทำให้เกิดบาปกรรมหนัก
อืม
ระหว่างนั้นเปรตทั้งสองได้ใช้มือของเขากวาดเอาเงินจากต้นผ้าป่าที่นายบุญทิ้งได้ถือเอาไว้ ทำท่าเหมือนจะกินเงินเข้าไปในปาก
แต่ก็กินไม่ได้
แต่แล้วเพราะปากเท่ากับรูเข็มจึงทำไม่ได้
เออ
ทำให้พวกมันทั้งโกรธแค้นทั้งเสียใจ ที่ตนเองไม่ได้กินเงินจำนวนนั้นกลับกินลมเข้าไปในท้องจนท้องป่องขึ้นเรื่อยๆ
โอเค
เหมือนกับลูกโป่งขนาดยักษ์จนท้องเกือบจะแตก
โอเค อย่า เปรตชูชกเหรอ
หลวงพี่แล้วเราจะทำไงกันดีตอนนี้ผู้คนเนี่ยก็วิ่งหนีกันหมดแล้วผีเปรตก็ทำท่าจะไม่หนีไปไหนด้วยสิครับ
เอาเข็มไปจิ้ม
โยมเอาต้นผ้าป่าไปไว้ในโบสถ์ก่อนก็แล้วกัน
อืม
อาตมาจะแผ่เมตตาให้เปรตสองผัวเมียอีกครั้ง
โอเค
บุญทิ้งรีบวิ่งไปที่พระอุโบสถขณะที่หลวงพี่ดำก็แผ่เมตตาให้ถึงที่สุดเท่าที่จะทำได้
อืม
แม้ว่าเปรตสองตนจะไม่ได้สนใจใยดีเลยก็ตาม
โอเค ตอนนี้ชื่อเรื่องเปลี่ยนเป็นเปรตผัวเมียท้องป่องแล้วนะครับ
พวกมันเดินตรงไปยังพระอุโบสถ บริเวณที่นายบุญทิ้งเอาต้นผ้าป่าไปไว้
เดี๋ยว
จากนั้นนายบุญทิ้งก็รีบวิ่งหนีออกไปจากวัด แต่แล้วเปรตทั้งสองเหมือนรู้ทัน
อ้าว
จึงปรากฏตัวเข้าไปขวางทางเอาไว้ไม่ให้บุญทิ้งหนีไปไหน
เปรตพุงยุบแล้วนะครับ
เขาตกใจมากจนทำอะไรไม่ถูก
อืม
เปรตตัวผู้ได้ดึงตัวของบุญทิ้งขึ้นมากลางอากาศแล้วเขย่าเขย่า
อ่า
จนเงินร่วงออกจากกระเป๋ากางเกงเป็นฟ่อนๆหลว้งพี่ดำที่ตามมาด้วยความเป็นห่วงก็ถึงกับตกใจและผิดหวังเป็นอย่างมาก
โอ
ที่นายบุญทิ้ง
เพราะว่า
ได้ยักยอกเงินจากต้นผ้าป่าไปจนเกือบหมด
อ่ะ อ๋อ
มิหนำซ้ำ ยังมีเงินที่นายบุญทิ้งไม่ได้แจ้งกับทางวัดว่าได้รับบริจาคมาจากญาติโยมอีกส่วนหนึ่งอีกด้วย
ตอนแรกผมว่าจะ pause แล้วก็ react แล้วนะครับว่า ไอ้บุญทิ้งมันจะพกเงินสดไว้ในกระเป๋ากางเกงเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ สุดท้ายยักยอกเงินโอ้ยบุญทิ้งเอ้ย
หมดแล้วเปรตจึงปล่อยตัวของบุญทิ้งลงมากลางอากาศ
อืม
ร่างของเขากระแทกกับพื้นอย่างแรงจนหมดสติไป เปรตมันพยายามจะเอาเงินที่ร่วงหล่นนั้นกินเข้าปากอีกครั้ง
ก็จะกินเงินอีก มันไม่อร่อยนะเว้ยแถมเชื้อโรคเยอะ
แต่เมื่อกินเข้าไป ก็กินไม่ได้
อืม
ทำให้มันโกรธมากกว่าเดิม
เดี๋ยว ผมติดนิสัยอย่าว่าผมนะ ดูอันนั้นเยอะนะครับเอ่อ Analog Horror ต้องมีอะไรสักอย่าง เฟรมหนึ่ง อ๋อ อันนี้น่าจะเป็นปัญหาตอน render นะครับ อืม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 ใช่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 ไม่งั้นก็เป็นปัญหาของ อ่าแพลตฟอร์มค่ายแดงนี่แหละ
ให้มันโกรธมากกว่าเดิม หวีดร้องจนเสียงดังสนั่นไปทั่ว เพราะมันทำอะไรไม่ได้อีกแล้วจึงหายตัวไป
อืม เป็ด
ท้องฟ้าก็เริ่มกลับมาสดใสเหมือนเดิม
เป็ดกินเงิน
หลวงพี่ดำให้เด็กวัดเข้ามาดูอาการของนายบุญทิ้ง ปรากฏว่า
ตายหาไปแล้ว
บุญทิ้งได้เสียชีวิตลงแล้ว
โอเค
และหลังจากที่เผาศพบุญทิ้งไปแล้วเพียงสามวัน หลวงพี่ดำ ก็ได้ยินเสียงเปรตร้องโหยหวน
ก็เห็นเปรตบุญทิ้ง
ท่านจึงออกมาดู แล้วก็พบว่า มีเปรตตนใหม่
อืม
ที่ปรากฏตัวข้างๆพระอุโบสถ
โอเค
ท่านก็รู้ทันทีว่านี่คือเปรตนายบุญทิ้งที่ยักยอกเงินผ้าป่า
อืม
และมัน ก็กำลังจะกลายเป็นพรรคพวกเดียวกับเปรตสองผัวเมีย ซึ่งต่อจากนี้ คงไม่มีคณะผ้าป่าที่ไหนมาทำบุญอีกแล้ว
ไอ้บุญทิ้งนี่ ไม่แค่ไม่ใช่แค่โลภนะครับ โง่ มีเปรตที่ เนี่ยก็รู้แล้วว่าทำไมเป็นเปรตแล้วสาเกิดจากสาเหตุอะไร แล้วมึงยังไปยักยอกมันจะไปขโมยเงินเขาอีก บุญทิ้งเอ้ย
ก็หวาดกลัวกับเปรตสองผัวเมียมากพออยู่แล้ว ไหนจะมากลัวกับเปรตนายบุญทิ้ง
อืม
ที่จ้องจะเอาเงินผ้าป่าอีกด้วย หลวงพี่ดำก็ได้แต่ทำใจ มองเปรตตัวสูงเท่าหลังคาโบสถ์ด้วยความเวทนา แล้วก็ทำได้แค่แผ่เมตตาให้ได้เท่านั้น
อืม
แต่บุญเหล่านั้นคงไปไม่ถึงผีเปรตทั้งสามตนอย่างเป็นแน่
อืมเออ
เพราะในขณะนี้หลวงพี่ดำ กำลังมองลงไปในย่ามของเขาอย่างอิ่มอกอิ่มใจ
อ่าเดี๋ยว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 
และในย่ามนั้นก็ได้พบเงินก้อนโตที่อยู่ในย่ามของเขาพร้อมกับใบหน้าที่ยิ้มอย่างมีเลศใน
ไอ้บุญทิ้งว่าโง่แล้วนะ ลงไปทำมึงโง่กว่าอีกเหรอเนี่ยฮะก็เห็นอยู่รู้ทั้งรู้รู้จะเอาเงินไปทำไม เป็นพระอยู่วัดแท้
<laughs> เดี๋ยวเงินพวกนี้อาตมาจะเอาไปใช้ให้เอง
ๆอืม
พวกโยมเอาไปเนี่ยก็เอาไปใช้ในภพนู้นไม่ได้หรอก <laughs>
อืม โอเค
หลังจากนั้นเป็นต้นมา หลวงพี่ดำ ก็หายออกไปจากวัด แล้วก็ไม่มีใคร
อืม
ได้พบเจอเขาอีกเลย
เดี๋ยวก็กลับมาวัด
แล้วคุณล่ะเชื่อหรือไม่ว่า ผีเปรตนั้นมีจริง
อืม
การยักยอกเงินไม่ว่าจะของใครก็แล้วแต่ ถือเป็นเรื่องที่ผิดและบาปเป็นอย่างมาก ยิ่งเป็นของวัดด้วยนั้น ยิ่งติดกรรมหนัก จนกลายมาเป็นเปรตได้ โปรดคิดไตร่ตรองให้ดี ก่อนที่จะไปยักยอกเงินของคนอื่น ไม่แน่
อืม
วัดแถวบ้านคุณ อาจจะมีผีเปรตอยู่ ก็เป็นได้
โอเค
ฝากกดติดตามพวกเรากรุผี ทรี ดี ทั้งใน Facebook และ YouTube ด้วยนะครับ
โอเค ประเด็นแรกที่เขาทิ้งท้ายว่าไม่แน่วัดแถวบ้านนะครับอาจจะมีเปรตมี น่าจะสักสิบยี่สิบปีที่แล้ว อ่าจะมีตึก ตึกห้องเช่าอ่ะประมาณสามชั้นสี่ชั้นแล้วก็มันจะมองเห็นวัดมองเห็นเมนเลย ชัดเจนพูดแล้วขนลุก เอาเอาไปนั่งเดี่ยวดีไหมเนี่ย แล้วก็เห็นคนนั่งบนกิ่งไม้อะไรแบบนี้นะครับแต่เวลาผ่านไปสัก ก็นั่นแหละ อ่าสิบยี่สิบปีตรงนั้นก็ร้างนะครับไอ้หลวงพ่อดำโคตรปึกกระหลินนะครับไอ้บุญทิ้งว่าปึกแล้วหลวงพ่อดำปึกยิ่งกว่า รู้ทั้งรู้ว่าทำลงไปแล้วจะเกิดอะไรขึ้นแต่ก็ทำแล้วทั้งทั้งที่ตัวเองเป็นพระด้วยนะ โอเคก็หักมุมดีนะครับใช้ได้ ผมคิดว่ามันน่าจะมีอีกหนึ่งขยักด้วยซ้ำนะจริงๆประมาณว่าไม่นานนัก ก็พบว่ามีเปรตเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งตน และนั่นก็คือหลวงพ่อดำนั่นเองอะไรแบบนี้ <laughs> โอเคนะครับก็ขอบคุณทางกรูผี ทรี ดี ด้วยนะครับที่ส่งคลิปสนุกสนุกหักมุมหักมุมมาให้ react กันนะครับขอบคุณมาก และก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับที่รับชมรับฟังมาแล้วเจอกันใหม่part หน้าบายสวัสดีครับเย้อย่าทำบาปเดี๋ยวเป็นเปรต